วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการสร้างพื้นฐานคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ให้นักศึกษามีอาชีพ มีงานทำ และจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง เทคโนโลยีแบตเตอรี่และการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ณ อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราวุธบุญเกิดรำ คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ การจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ มีอาชีพ มีงานให้กับนักศึกษา เกิดทักษะในการทำงาน รวมถึงเพิ่มองค์ความรู้ให้กับศิษย์เก่าเป็นแนวทางในการพัฒนางาน และความคิดด้านเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี ศาสตร์ศิลป์ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารคณาจารย์ อาจารย์อาวุโสจากชมรมเพชรราชภัฏ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน เข้าร่วมกิจกรรมณหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กิจกรรมเริ่มด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สิบรูป และพิธีทักษิณานุปทาน จากนั้นเป็นกิจกรรมเล่าเรื่องสี่ยุค หกทศวรรษแห่งการเรียนรู้ สู่การเปลี่ยนผ่าน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัฒนาสุวรรณไตร อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อาจารย์ดอกเตอร์สาครสร้อยสังวาล อดีตอาจารย์สถาบันราชภัฏสกลนคร และอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชาญชิตปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์จากอดีตสู่ปัจจุบัน ให้กับอาจารย์และนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรม วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณาชั้น สาม อาคาร สิบ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ก้องภพชาอามาตย์ รองอธิการบดีกล่าวเปิดการอบรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สาครอินทชัย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวรายงาน จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอุทยานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยทักษิณ และที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ การอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่คณะกรรมการดำเนินงานอุทยานวิทยาศาสตร์ ผู้บริหารอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในการจัดการนำข้อมูลและประโยชน์ในการใช้งานระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และผลักดันโครงการจัดตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อีกทั้งยังให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้เรียนรู้ในการใช้งานระบบ เอ็น เอส ที ไอ เอส และสามารถบริหารจัดการข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผ่านระบบฐานข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมฝึกปฏิบัติการลงฐานข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR สำหรับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากร ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา อธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และอาจารย์ดอกเตอร์พสุธาโกมลมาน ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมกล่าวรายงาน การจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาอาจารย์และบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมนานาชาติ เกิดแรงบันดาลใจ สามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อนำไปใช้ได้จริง ซึ่งบรรยากาศภายในงานมีการจัดกิจกรรมประกอบด้วย มหกรรมภาษาและวัฒนธรรมนานาชาติ และการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาอังกฤษ โดยวิทยากร คุณมานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สร้างแรงบันดาลใจและใช้ภาษาอังกฤษไปสู่ความสำเร็จในการทำงานและการใช้ชีวิต และการประกวดแข่งขันภาษาอังกฤษในด้านต่างๆ โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมจาก สี่สิบ โรงเรียน และ สี่ มหาวิทยาลัยในภาคอีสาน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ร่วมกับ หก คณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมเปิดโลกวิชาการแนะแนวการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมณโรงเรียนโพนงามศึกษา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร และวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมณโรงเรียนนาแกพิทยาคม อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เพื่อประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจร่วมกัน ในการจัดการศึกษาให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่ดังกล่าว ในเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคปกติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทโควต้า ประเภทรับตรงทั่วไป โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีหลักสูตรที่เปิดสอนที่หลากหลายและทันสมัย โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการเปิดรับสมัครผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา อธิการบดีพร้อมด้วยผู้บริหาร บุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม ทำดีด้วยหัวใจชาวราชภัฏ ร่วมต่อต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้าในรั้วมหาวิทยาลัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการสร้างเสริมสุข มหาวิทยาลัยราชภัฏไปสู่สังคมสุขภาวะ ณ ห้องประชุมกิจกรรมสร้างสรรค์ ชั้น สาม อาคาร ยี่สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และร่วมแสดงเจตจำนง ทำดีด้วยหัวใจชาวราชภัฏ ร่วมต่อต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้าในรั้วมหาวิทยาลัย ร่วมกับภาคีเครือข่ายมหาวิทยาลัยแห่งความสุขทั้ง สามสิบแปด แห่ง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ในการทำให้สังคมสงบสุข คนไทยมีสุขภาพดี ถวายราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อประกาศเจตนารมณ์ต่อการต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าในรั้วมหาวิทยาลัย ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งความสุขตามยุทธศาสตร์ สิบ ปี สสส
เรียนผู้บริหาร
และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
คณาจารย์ บุคลากร
เอสดีจีสาม
นักศึกษา จากภาคีเครือข่าย